สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะพามาเรียนรู้รายวิชา ศิลปศึกษา ทช สามหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เรื่อง การวิพากษ์วิจารณ์งานทัศนศิลป์ ความหมาย การวิเคราะห์งานศิลปะ หมายถึง การพิจารณาแยกแยะ ศึกษาองค์ประกอบของผลงานศิลปะออกเป็นส่วนๆ ทีละประเด็น ทั้งในด้านทัศนธาตุ องค์ประกอบศิลป์ และความสัมพันธ์ต่างๆ ในด้านเทคนิค กรรมวิธี การสร้างสรรค์ผลงาน เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาประเมินผลงานศิลปะแต่ละชิ้น ว่ามีคุณค่าทางด้านความงาม ทางด้านสาระ และทางด้านอารมณ์ความรู้สึกอย่างไร การวิจารณ์งานศิลปะ หมายถึง การแสดงออกทางด้านความคิดเห็นต่อผลงานทางศิลปะ ที่ศิลปินสร้างสรรค์ขึ้น โดยผู้วิจารณ์ให้ความคิดเห็นตามหลักเกณฑ์และหลักการของศิลปะ ทั้งในด้านสุนทรียศาสตร์ และสาระอื่น ๆ ด้วยการติชมเพื่อให้ได้ข้อคิดนำไปปรับปรุง พัฒนาผลงานศิลปะ หรือใช้เป็นข้อมูลในการประเมินตัดสินผลงาน เปรียบเทียบให้เห็นคุณค่าในผลงานศิลปะชิ้นนั้น ๆ คุณสมบัติของนักวิจารณ์ หนึ่ง ควรมีความรู้เกี่ยวกับศิลปะ ทั้งศิลปะประจำชาติและศิลปะสากล สอง ควรมีความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศิลปะ สาม ควรมีความรู้เกี่ยวกับสุนทรียศาสตร์ ช่วยให้รูปแง่มุมของความงาม สี่ ต้องมีวิสัยทัศน์กว้างขวางและไม่คล้อยตามคนอื่น ห้า กล้าที่จะแสดงออกทั้งที่เป็นไปตามหลักวิชาการและตามความรู้สึกและประสบการณ์ ทฤษฎีการสร้างงานศิลปะจัดเป็นสี่ลักษณะ หนึ่ง นิยมการเลียนแบบ เป็นการเห็นความงามในธรรมชาติ แล้วเลียนแบบไว้ให้เหมือนทั้งรูปร่าง รูปทรง สีสัน เป็นต้น สอง นิยมสร้างรูปทรงที่สวยงาม เป็นการสร้างสรรค์รูปทรงใหม่ให้สวยงามด้วยทัศนธาตุ เส้น รูปร่าง รูปทรง สี น้ำหนัก พื้นผิว บริเวณว่าง และเทคนิควิธีการต่างๆ สาม นิยมแสดงอารมณ์ เป็นการสร้างงานให้ดูมีความรู้สึกต่างๆ ทั้งที่เป็นอารมณ์อันเนื่องมาจากเรื่องราว และอารมณ์ของศิลปินที่ถ่ายทอดลงไปในชิ้นงาน สี่ นิยมแสดงจินตนาการ เป็นงานที่แสดงภาพจินตนาการ แสดงความคิดฝัน ที่แตกต่างไปจากธรรมชาติ และสิ่งที่พบเห็นอยู่เป็นประจำ แนวทางการวิเคราะห์และประเมินคุณค่าของงานศิลปะ การวิเคราะห์และประเมินคุณค่าของงานศิลปะ โดยทั่วไปจะพิจารณาจาก สาม ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ด้านความงาม เป็นการวิเคราะห์และประเมินคุณค่าในด้านทักษะฝีมือ การใช้ทัศนธาตุทางศิลปะและการจัดองค์ประกอบศิลป์ ว่าผลงานชิ้นนี้แสดงออกทางความงามของศิลปะได้อย่างเหมาะสม สวยงาม และส่งผลต่อผู้ดูให้เกิดความชื่นชมในสุนทรียภาพเพียงใด ลักษณะการแสดงออกทางความงามของศิลปะจะมีหลากหลาย แตกต่างกันออกไปตามรูปแบบของยุคสมัย ผู้วิเคราะห์และประเมินคุณค่า จึงต้องศึกษาให้มีความรู้ ความเข้าใจทางด้านศิลปะให้มากที่สุด สอง ด้านสาระ การวิเคราะห์และประเมินคุณค่าของผลงานศิลปะแต่ละชิ้น ว่ามีลักษณะส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ตลอดจนจุดประสงค์ต่างๆทางจิตวิทยา ว่าให้สาระอะไรกับผู้ชมบ้าง ซึ่งอาจเป็นสาระเกี่ยวกับธรรมชาติ สังคม ศาสนา การเมือง ปัญญา ความคิด จินตนาการ และความฝัน สาม ด้านอารมณ์ความรู้สึก เป็นการคิดวิเคราะห์และประเมินคุณค่าในด้านคุณสมบัติที่สามารถกระตุ้นอารมณ์ความรู้สึก และสื่อความหมายได้ลึกซึ้งของผลงาน ซึ่งเป็นผลจากการใช้เทคนิคที่แสดงออกถึงความคิด พลัง ความรู้สึกในการสร้างสรรค์ของศิลปินที่เป็นผู้สร้าง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ